ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
ภาพพิมพ์ลายว้าว สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศครับผมวันนี้พี่โตมีนี่เลยนี่ยาทาเล็บก็น้องๆลองดูที่บ้านแล้วกันนะครับลองถามคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองดูนะครับว่าเรามีแบบเก่าๆแบบไม่ได้ใช้แล้วไม่ใช่ว่าเราไปหยิบมาเลยนะเออถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นสีที่คุณพ่อคุณแม่ชื่นชอบอยู่แล้วอย่างนี้นะครับและสีของยาทาเล็บเนี่ย มันสวยนะ มันจะมีสีแบบที่เป็นผสมกากเพชรมีแวววาวมีอะไรยังไงด้วยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมอยากจะลองมาใช้ดูมาทำเป็น ภาพพิมพ์วันนี้จะทำภาพพิมพ์จากยาทาเล็บ จะออกมาสวยแค่ไหนรอติดตามสอนศิลป์วันนี้เลยครับ
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
อ่านี่พี่โตได้สีมาแล้วนะแต่ว่า อันนี้มีขวดสองแบบนะครับแบบเป็นยาทาเล็บอันนึงแล้วก็แบบอันนี้ อันนี้เป็นหมึกของปรินเตอร์ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าหมึกเพราะว่าหมึกของปรินเตอร์จะมีน้ำมันอยู่ นะครับแต่ว่าหมึกของปรินเตอร์อาจจะให้สีที่มันเหมือนกับว่าจางกว่าไม่เข้มเท่ากับสีทาเล็บเดี๋ยวดูเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าสีมันจะออกมาประมาณไหนให้มันวิงวิงอย่างนี้ไปเลย แล้วก็สีชมพูสลับสลับกัน มีตัวช่วย กระดาษวาดรูปสีน้ำเนี่ยแหละครับหรือถ้าเกิดใครไม่มีกระดาษลังก็ได้นะครับผมแต่ว่ากระดาษลังพอดีพื้นมันจะไม่ใช่เป็นสีขาวไงมันอาจจะเห็นสีไม่ชัดนะครับ ลองแบบนี้ก็ได้นะอ่าจะได้รูปภาพที่เหมือนกับว่าอ่าเป็นภาพศิลปะแบบไม่ซ้ำใคร ลองบนกระดาษก่อน ใช้กระดาษก็ได้ เอากระดาษมา ลอง ช้อนช้อนขึ้นมานะครับ อ่ามันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ คลื่นน้ำวิบวิบวับวับรอแห้งนิดนึงกระดาษนะครับเน้นย้ำกับน้องๆอีกทีว่าต้องเป็นกระดาษที่ มีความหนา ตรงที่เป็นจุดสีหนาๆจะใช้เวลานิดหนึ่งอาจจะ ถ้าไม่ไปเป่าพัดลมให้แห้งอาจจะใช้ไดร์เป่าผมก็ได้แต่ถ้าเกิดไดร์เป่าผมขอให้เป็นไดร์เป่าผมที่เปิดระดับความแรงไม่มากนะเดี๋ยวลองมุมล่างอีกนิดนึงแต่คราวนี้ใช้สีแดงๆก่อนมันจะกระจายกระจายไหม มุมล่างของเราใส่เข้าไป จะสังเกตว่าพอเราจุ่มปุ๊บมันจะเข้ามา ติดที่กระดาษเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก แบบหนึ่งอ่า โหคลื่นมากมันดูคลื่น แต่ว่าพอจุ่มซ้ำครั้งที่สองแล้วปุ๊บ มันจะเริ่มเปื่อยๆประมาณหนึ่งแล้วเตือนอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้น้องๆใส่แมสไว้นะครับหน้ากากของเราตรงนี้เนี่ยเพราะว่ากลิ่นของตัวสี ทาเล็บนะครับมันก็จะกลิ่นค่อนข้างแรงนิดหนึ่งนะครับอาจจะระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะฮะ เราจะลองเป็นวัสดุพื้นผิวอื่นๆที่น้องๆอยากจะทดลองก็ได้นะครับ เอาไม้ อะไรก็ได้นะครับมาเขี่ยนิดๆนะครับเขี่ยให้มันเป็นเส้น เอา วัสดุหรืออุปกรณ์ของเรานะครับที่จะมาทำให้เกิดสีก็เป็นจานกระเบื้องหรืออะไรแบบนี้นะครับจุ่มใส่ดูนะจับมือให้ดีๆนะอ่าอันนี้พี่โตอาจจะทำแค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ อ่านะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเรารอให้สีแห้งแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะมีความ หยดเยิ้มนิดนึงเดี๋ยว มาดูกันว่าพอตอนแห้งแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นลักษณะประมาณไหนมันยังมีพื้นที่ให้ ซึมๆหยดๆได้อยู่นี่พี่โจทำแค่ ครึ่งจานก่อนนะ อ่าครับเสร็จเรียบร้อยตอนนี้แห้งแล้วนะครับพี่โจก็แอบไปทำเพิ่มมาอีกอันนึง ใช้สีเดิม นะครับแล้วก็จุ่มเหมือนเดิมจุ่มด้านด้านนึงแล้วก็จุ่มอีกด้านนึงตรงปลายเหลือขาวๆไว้นะครับถ้าเกิดเห็นไหม มันเกือบเกือบจะต่อกันเลยนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าทำเป็นสามอันแล้วเอาไปใส่กรอบติดเป็นชุดอยู่ที่บ้านเออมันก็จะได้แบบเอ้ยทำไม่ยากเลยอ่ะแค่หยดหยดลงไปในน้ำแล้วก็เอา กระดาษจุ่มลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นจานอันนี้อาจจะใช้สีเยอะไปหน่อยแล้วก็มีโอกาสที่มันจะแบบปาดปาดเลอะเลอะตรงนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับนะมันก็จะได้ทั้งสองด้านนะ นี่ด้านฝั่งหนึ่งพี่โตไม่กล้าจะจุ่มลงไปทั้งอันกลัวมันจะแบบ เต็มเกินไปนิดนึงแล้วจุ่มก็เป็นครึ่งหนึ่งก็พอนะฮะก็แล้วแต่ว่าจะออกมาเป็นลักษณะประมาณไหนนี่รอติดตามชิ้นงานของน้องๆดีกว่านะครับว่าใครที่จะจุ่มออกมาแบบ ลักษณะไหน สีที่ใช้นะครับเน้นย้ำ สีทาเล็บหรือว่าสีจากเครื่องปรินเตอร์เหลือๆเอาแบบที่เหลือใช้มานะครับ รอดูชิ้นงานน้องๆอยู่ครับ
ช่วงสอนศิลป์ Inbox
เอาละครับสอนศิลป์ Inbox วันนี้นะครับผมมาถึงคิวของใครมาดูกันนะครับ
สวัสดีค่ะพี่โจ หนูชื่อนานะนะคะ อายุแปดขวบค่ะ หนูชื่อนาโนแล้วค่ะ แล้วหนูอายุสี่ขวบ วันนี้เราดูสอนศิลป์ไปแล้วค่ะ สนุกมากๆเลย ดูไม่พลาดสักตอนเลยค่ะ พี่โจกับพี่พล แล้วหนูกับน้องหนูดูทุกอาทิตย์เลยค่ะ วันนี้หนูมี หนูมีงานที่จะให้พี่โจดูด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้หนูกับน้องหนูเรียกว่า ครอบครัวแสนสนุกค่ะ หนูหนูเริ่มจากเอาถ้วยนะคะมา มาวาดวงกลมก่อนนะคะ เป็นหน้าของคน แล้วก็แล้วก็เขียนลวดลายนะคะ แล้วก็ค่อยไปในสวนนะคะ ข้างนอกนะคะ ไปหยิบใบไม้นะคะ แล้วก็ดอกไม้ด้วยนะคะ มาตกแต่ง แล้วก็ หนูตัดนะคะ มันจะได้เป็นรูปทรงเป็นหมวกค่ะ หนูชื่อนาโนแล้วค่ะ แล้วหนู แล้วหนูก็ทำด้วยค่ะ สวยสวยไหมคะ
สวยครับ
พี่โจกับพี่พล ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
พี่น้องกันใช่ไหมแปดขวบกับสี่ขวบน้องนานะกับนาโนน่ารักมากเลยชิ้นงานแล้วก็บอกรายละเอียดมาหมดเลยนะครับทำชิ้นงานเหมือนกันเลยทั้งพี่ทั้งน้องนะครับถ้าเราได้เห็นชิ้นงานแบบเดียวกันเนี่ยของคนอื่นเออมันก็ทำแบบนั้นได้นะมันก็ทำแบบนี้ได้นะเอ้ยพี่โจคิดไม่ถึงเลยนะครับผมเลยรู้สึกว่าเออไอเดียดีมากเลยนะครับในการที่ทำพร้อมๆกันทำร่วมกันแบบนี้นะฮะคนต่อมาน้องชัญญาครับดอกทิวลิปที่หนูทำเองค่ะแนะนำตัวเพิ่มนิดนึงก็ได้นะครับน้องชัญญาว่าเอออายุเท่าไหร่อะไรยังไงไม่ใช่อะไรหรอกพี่โจอยากรู้ ว่าตอนนี้ชัญญาอายุเท่าไหร่แล้วส่งมาไกลหรือเปล่ามาจากในกรุงเทพที่อยู่ใกล้ๆในรายการตรงนี้หรือว่ามาจากจังหวัดไหนอะไรยังไงบอกได้เลยนะครับชัญญาน่ารักมากเลยนะครับดอกทิวลิปน่าจะใช้เป็นแท่งไม้หรือว่าหลอดพลาสติกหลอดนมอะไรอย่างนี้เนาะใช่ไหมแล้วก็ลักษณะดอกเป็นโค้งๆมาแล้วก็จะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือรูปทรงของดอกดอกทิวลิปแล้วตอนนี้น้องชัญญาก็รู้จักแล้วว่าดอกทิวลิปเป็นยังไงนะครับผมเน่ารักมากเลยขอบคุณมากครับ เอาล่ะช่องทางการติดต่อของเราเช่นเดิมนะครับผม ส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตู้ปนสิบสองปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ ครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดลงเรียบร้อยครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสอนศิลป์ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ทางไทย พี บี เอส แบบนี้วันนี้พี่โจลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน